สวัสดีครับนักเรียนทุกคน พบกับครูนิพนธ์อีกครั้งนะครับ ทุกวันนี้นะครับเราถ่ายรูปกันเป็นเรื่องปกติมากเลย เพราะเรามีกล้องอยู่ใกล้ตัว ทั้งกล้องที่อยู่ในโทรศัพท์เคลื่อนที่และก็กล้องดิจิตอล นักเรียนทราบไหมครับว่ากล้องเนี่ยมีหลักการทำงานอย่างไร องค์ประกอบที่สำคัญอันหนึ่งของกล้องถ่ายรูปก็คือเลนส์ครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันว่าเลนส์คืออะไร เมื่อแสงเคลื่อนที่ผ่านเลนส์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร และสุดท้ายแล้วเราจะเรียนรู้กันว่าเลนส์ทำให้เกิดภาพได้อย่างไรครับ เลนส์เป็นตัวกลางโปร่งใสประเภทหนึ่งที่ใช้ในการเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงได้ตามความต้องการ เลนส์ส่วนใหญ่ทำมาจากวัสดุประเภทแก้วหรือพลาสติก โดยเลนส์จะมีสองประเภทนะครับ ได้แก่เลนส์นูน มีลักษณะหนาบริเวณตรงกลางของเลนส์และก็บางบริเวณตรงขอบ ส่วนเลนส์เว้า จะมีลักษณะบางตรงกลางของเลนส์และหนาบริเวณขอบครับ การหักเหของแสงผ่านเลนส์นูนและเลนส์เว้าจะมีลักษณะอย่างไร เราไปดูกิจกรรมนี้กันครับ
วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม ขั้นตอนแรก ขีดเส้นสองเส้นให้ตั้งฉากกันบนกระดาษขาว วางเลนนูนโดยให้ปลายขอบเลนทั้งสองทับกับเส้นตรงที่ขีดไว้ ลากเส้นตามแนวรอบเลนนูน จัดกล่องแสงให้ลำแสงขนานสามเส้น โดยให้ลำแสงพุ่งตั้งฉากกับเส้นตรงที่ลากบนกระดาษ สังเกตและบันทึกแนวลำแสงที่เข้าและออกจากเลนนูน จะเห็นได้ว่าแสงที่ผ่านเลนส์นูนจะเบนเข้าหากันและไปรวมกันที่จุดจุดหนึ่ง เรียกจุดดังกล่าวว่าจุดโฟกัส โดยเรียกระยะทางระหว่างจุดกึ่งกลางเลนส์ถึงจุดโฟกัสว่าความยาวโฟกัส สังเกตในแบบเดียวกันโดยเปลี่ยนจากเลนส์นูนเป็นเลนส์เว้า จากนั้นทำการบันทึก จะเห็นได้ว่าแสงที่ผ่านเลนส์เว้าจะเบนออกจากกัน เมื่อต่อแนวรังสีหักเหออกมาด้านหน้าเลนส์แนวรังสีจะตัดกันที่จุดจุดหนึ่งเรียกว่าจุดโฟกัส โดยเรียกระยะทางระหว่างจุดกึ่งกลางเลนส์ถึงจุดโฟกัสว่าความยาวโฟกัส
เรามาดูผลการทำกิจกรรมกันอีกครั้งนะครับ ขั้นแรกนะครับเราฉายแสงขนานกับแกนมุกสำคัญให้ตกกระทบกับเลนส์นูน แสงจะหักเหไปรวมกันที่จุดจุดหนึ่งบนแกนมุกสำคัญหลังเลนส์ครับ จุดที่รังสีหักเหตัดกันนี้ เราจะเรียกว่าจุดโฟกัสของเลนส์นูน โดยระยะทางจากจุดกึ่งกลางของเลนส์ถึงจุดโฟกัส เราจะเรียกว่าความยาวโฟกัสครับ ต่อมาเราฉายแสงขนานกับแกนมุกสำคัญให้ตกกระทบกับเลนส์เว้า แสงหักเหจะกระจายออกจากกันครับ แต่เมื่อต่อแนวรังสีหักเหจากเลนส์เว้า แนวรังสีที่ต่อออกไปจะไปตัดกันที่ตำแหน่งหนึ่งบนแกนมุกสำคัญหน้าเลนส์ จุดที่แนวรังสีหักเหต่อออกมาและตัดกัน เราจะเรียกว่าจุดโฟกัสเสมือนของเลนส์เว้าครับ ส่วนระยะทางจากจุดกึ่งกลางของเลนส์ถึงจุดโฟกัส เราจะเรียกว่าความยาวโฟกัสครับ จากกิจกรรมนะครับ เราจะเห็นแล้วว่าเลนส์นูนมีสมบัติรวมแสง ส่วนเลนส์เว้าจะมีสมบัติกระจายแสงครับ ภาพที่เกิดจากเลนส์นูนเลนส์เว้าเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ และภาพที่เกิดขึ้นจะมีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร เราจะมาหาคำตอบจากกิจกรรมนี้กันนะครับ กิจกรรมนี้มีอุปกรณ์ง่ายๆเลยก็คือแว่นขยาย ซึ่งก็คือเลนส์นูนครับ อันต่อมาคือเทียนไข ซึ่งก็คือวัตถุของกิจกรรมนี้ และสุดท้ายคือฉากขาวครับ กิจกรรมนี้นะครับ ครูจะวางเทียนไขไว้หน้าเลนส์นูนที่ระยะแตกต่างกันนะครับ เราจะสังเกตภาพที่เกิดขึ้นในเลนส์นูน และภาพที่ปรากฏบนฉากครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกิจกรรมกันครับ
วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม ก่อนอื่นต้องหาความยาวโฟกัสเลนส์นูนก่อน โดยนำเลนส์นูนไปรับแสงขนาน เช่น แสงอาทิตย์ หรือแสงจากวัตถุไกลๆ เลื่อนเลนส์นูนเข้าหรือออกจากฉาก เพื่อให้ภาพที่ปรากฏบนฉากชัดเจนที่สุด ระยะห่างระหว่างเลนส์นูนกับฉาก คือความยาวโฟกัสของเลนส์นูน เริ่มการทดลองโดยวางเทียนไข เลนส์นูน และฉากให้อยู่ในแนวเดียวกัน โดยให้ระยะห่างจากเทียนไขกับเลนส์นูน สามสิบ เซนติเมตร จากนั้นให้จุดเทียนไข และเลื่อนฉากจนเห็นภาพของเปลวเทียนไขปรากฏชัด สังเกตลักษณะของภาพและบันทึกระยะจากเทียนไขถึงเลนส์ซึ่งคือระยะวัตถุ และระยะระหว่างเลนส์ถึงฉาก ซึ่งคือระยะภาพ จากนั้นเปลี่ยนระยะระหว่างเทียนไขกับเลนส์นูนให้ห่างกัน สี่สิบ เซนติเมตร ปรับเลื่อนฉากจนเห็นภาพเปลวเทียนชัดเจน สังเกตลักษณะของภาพและบันทึกระยะระหว่างเลนส์ทำการทดลองอีกครั้ง โดยเปลี่ยนระยะระหว่างเทียนไขกับเลนส์นูนให้ห่างกัน ห้าสิบ เซนติเมตร ปรับเลื่อนฉากจนเห็นภาพเปลวเทียนชัดเจน สังเกตลักษณะของภาพและบันทึกระยะระหว่างเลนส์จากนั้นให้วางเทียนไขใกล้เลนส์นูน โดยเปลี่ยนระยะระหว่างเทียนไขกับเลนส์นูนห่างกัน สิบห้า เซนติเมตร สังเกตภาพของเปลวเทียนไขผ่านเลนส์นูน และเลื่อนเทียนไขเข้าใกล้เลนส์นูนและออกจากเลนส์นูน สังเกต บันทึกผล
จากผลการทำกิจกรรมนะครับ เห็นว่าถ้าเราวางวัตถุให้ห่างจากเลนส์เป็นระยะมากกว่าความยาวโฟกัส แต่น้อยกว่า สอง เท่าของความยาวโฟกัส ภาพที่ปรากฏในเลนส์แล้วก็ปรากฏบนฉาก จะเป็นภาพหัวกลับขนาดใหญ่กว่าวัตถุครับ ถ้าเราวางวัตถุให้ห่างจากเลนส์เป็นระยะมากกว่า สอง เท่าของความยาวโฟกัส ภาพที่ปรากฏในเลนส์แล้วก็ปรากฏบนฉาก จะเป็นภาพหัวกลับขนาดเล็กกว่าวัตถุ แต่ถ้าเราวางวัตถุให้ห่างจากเลนส์เป็นระยะน้อยกว่าความยาวโฟกัส ภาพที่เราสังเกตผ่านเลนส์จะเป็นภาพหัวตั้งขนาดใหญ่กว่าวัตถุ แต่ภาพจะไม่ปรากฏบนฉากนะครับ ดังนั้นนะครับจะเห็นว่าเมื่อวางเทียนไขตำแหน่งต่างๆหน้าเลนส์นูน ภาพที่เกิดขึ้นก็จะมีทั้งภาพที่เป็นภาพหัวตั้ง ภาพหัวกลับ มีทั้งขนาดเล็กกว่า ขนาดใหญ่กว่าเทียนจริง มีทั้งภาพที่ปรากฏบนฉาก และก็ไม่ปรากฏบนฉากได้ครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของเทียนไขหน้าเลนส์นูนครับ การหักเหของแสงสามารถอธิบายการเกิดภาพจากเลนส์นูนและเลนส์เว้าได้อย่างไรครับ และเราสามารถหาตำแหน่งแล้วก็ลักษณะของภาพที่เกิดจากเลนส์ได้อย่างไร เรามาดูกันครับ เมื่อวางวัตถุไว้ตำแหน่งต่างๆหน้าเลนส์นะครับ ก็จะเกิดภาพ เราสามารถหาตำแหน่งแล้วก็ลักษณะของภาพที่เกิดจากเลนส์นูนและเลนส์เว้าได้นะครับ โดยการเขียนแผนภาพรังสีของแสง โดยอาศัยหลักการที่ว่าแสงเคลื่อนที่จากวัตถุทุกทิศทาง และเมื่อแสงตกกระทบเลนส์ที่มุมต่างๆ ก็จะเกิดการหักเหนะครับ ตำแหน่งที่รังสีหักเหตัดกัน หรือแนวของรังสีหักเหตัดกัน ก็จะเกิดเป็นภาพครับ ถ้ารังสีหักเหตัดกันจริง ก็จะเกิดเป็นภาพจริง แต่ถ้าต่อแนวรังสีหักเหให้ตัดกัน ก็จะเกิดเป็นภาพเสมือนครับ เราจะเห็นนะครับว่าแสงเนี่ยออกจากวัตถุทุกทิศทางเลย เพราะฉะนั้นรังสีของแสงก็จะต้องมีหลายเส้นที่ออกจากวัตถุทุกทิศทางเช่นเดียวกันนะครับ การเขียนตำแหน่ง การเขียนแผนภาพรังสีของแสงเนี่ยเพื่อหาตำแหน่งของภาพเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเขียนทุกเส้นนะครับ เพื่อความสะดวกเราจะเขียนเพียงแค่สองเส้นเท่านั้นนะครับ เพราะอะไร เพราะเราทราบว่าแสงหรือรังสีของแสงที่ออกจากวัตถุแล้วไปหักเหผ่านเลนส์เนี่ยเขาจะไปตัดกันที่จุดจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเขียนเพียงสองเส้นก็พอครับ รังสีของแสงสองเส้นที่เราจะเขียนนะครับ ก็คือ หนึ่ง รังสีตกกระทบที่ขนานกับแกนมุกสำคัญ แล้วก็เส้นที่สองคือรังสีที่ผ่านจุดกึ่งกลางเลนส์ครับ การเขียนแผนภาพรังสีของแสง เพื่อหาตำแหน่งแล้วก็ลักษณะของภาพที่เกิดจากเลนส์นูนทำได้ดังนี้นะครับ ขั้นที่หนึ่งคือวาดรูปวัตถุในแนวตั้งบนแกนมุกสำคัญ จากนั้นลากรังสีเส้นหนึ่งจากวัตถุให้ตกกระทบเส้นแนวกึ่งกลางเลนส์โดยขนานกับแกนมุกสำคัญครับ รังสีหักเหของรังสีตกกระทบเส้นนี้จะหักเหโดยผ่านจุดโฟกัส จากนั้นลากรังสีอีกเส้นหนึ่งจากวัตถุให้ตกกระทบเลนส์โดยผ่านจุดกึ่งกลางเลนส์ครับ แนวของรังสีหักเหจะไม่เปลี่ยนทิศทาง จุดที่รังสีหักเหทั้งสองเส้นตัดกันก็คือตำแหน่งของภาพนะครับ จากภาพนะครับจะเห็นว่าภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากรังสีหักเหของแสงตัดกันจริง เพราะฉะนั้นภาพที่ได้ก็จะเป็นภาพจริง มีลักษณะเป็นภาพหัวกลับ สามารถเกิดบนฉากได้ครับ คราวนี้เราลองมาดูวิธีการเขียนแผนภาพรังสีของแสงเพื่อหาตำแหน่งและก็ลักษณะของภาพที่เกิดจากเลนส์เว้ากันครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็วาดรูปวัตถุในแนวตั้งบนแกนมุกสำคัญ
ลากรังสีเส้นหนึ่งจากวัตถุให้ตกกระทบเส้นแนวกึ่งกลางเลนส์โดยให้ขนานกับแกนมุขสำคัญนะครับ รังสีหักเหจะต้องกระจายออกนะครับโดยแนวของรังสีหักเหจะต้องผ่านจุดโฟกัส จากนั้นเราจะลากรังสีอีกเส้นหนึ่งจากวัตถุให้ตกกระทบเลนส์โดยผ่านจุดกึ่งกลางเลนส์ครับ แนวของรังสีหักเหจะไม่เปลี่ยนทิศทาง เราจะลากต่อแนวรังสีหักเหทั้งสองเส้นด้วยเส้นประนะครับให้ตัดกัน จุดที่รังสีหักเหเสมือนว่าตัดกันก็คือตำแหน่งของภาพเสมือนครับ จากภาพนะครับเราจะเห็นว่าภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากการต่อแนวรังสีหักเหไปทางด้านทางด้านหน้าเลนส์นะครับแล้วไปตัดกัน ภาพที่เกิดขึ้นจึงเป็นภาพเสมือนมีลักษณะเป็นภาพหัวตั้งแล้วก็ขนาดเล็กกว่าวัตถุครับ
นักเรียนพอจะเข้าใจการเขียนแผนภาพรังสีของแสง เพื่อหาตำแหน่งแล้วก็ลักษณะของภาพที่เกิดจากเลนส์นูนและเลนส์เว้าแล้วใช่ไหมครับ
เพื่อทดสอบความเข้าใจของพวกเรานะครับครูมีคำถามท้าให้คิดมาให้นักเรียนช่วยกันหาคำตอบครับ ข้อแรกนะครับถ้าวางวัตถุไว้หน้าเลนส์นูนดังภาพภาพที่เกิดขึ้นจะมีลักษณะอย่างไรและเกิดที่ตำแหน่งใดครับ เป็นไงบ้างครับทำได้ไหมครับ เราจะหาลักษณะแล้วก็ตำแหน่งของภาพที่เกิดขึ้นเราก็ต้องทำไงครับเขียนแผนภาพรังสีของแสงใช่ไหมครับ ขั้นแรกเราก็ลากรังสีเส้นหนึ่งให้ตกกระทบกับเลนส์นะครับ โดยรังสีเส้นนี้จะต้องขนานกับแกนมุขสำคัญ รังสีเส้นนี้เมื่อผ่านเลนส์จะเกิดการหักเหโดยหักเหไปทางไหนครับ หักเหผ่านจุดโฟกัสนะครับ เราจะวาดอีกเส้นหนึ่งใช่ไหมครับวาดอย่างน้อยสองเส้นนะครับเส้นที่สองเราจะวาดเส้นหนึ่งที่วาดง่ายก็คือเส้นที่รังสีของแสงที่ตกกระทบกับจุดจุดกึ่งกลางเลนส์นะครับ รังสีหักเหของรังสีตกกระทบเส้นนี้จะเป็นยังไงครับ จะทะลุไปโดยแนวการเคลื่อนที่เป็นแนวเดิมนะครับ เราจะเห็นว่ารังสีหักเหทั้งสองเส้นจะไปตัดกันที่จุดจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นจุดนั้นก็คือตำแหน่งของภาพครับ จากภาพนะครับเราจะเห็นว่าภาพนี้ เกิดจากรังสีหักเหตัดกันจริงเพราะฉะนั้นจะเป็นภาพจริงนะครับมีลักษณะเป็นภาพหัวกลับขนาดใหญ่กว่าวัตถุแล้วก็เกิดหลังเลนส์ครับ มาดูคำถามข้อที่สองนะครับข้อนี้ก็เหมือนกับข้อแรกเลยนะครับวางวัตถุไว้หน้าเลนส์นูนดังภาพภาพที่เกิดขึ้นมีลักษณะอย่างไรแล้วก็เกิดที่ตำแหน่งใดครับข้อนี้จะต่างกันเล็กน้อยตรงที่เราย้ายตำแหน่งของเทียนไขเข้ามาใกล้เลนส์มากขึ้นครับ ลองดูนะครับว่าทำได้หรือเปล่า เป็นไงบ้างครับข้อนี้ทำคล้ายๆเดิมเลยใช่ไหมครับ เราจะหาลักษณะแล้วก็ตำแหน่งของภาพเราก็เขียนแผนภาพรังสีของแสงนะครับเราน่าจะคุ้นเคยแล้วล่ะเส้นแรกนะครับรังสีตกกระทบเส้นเส้นแรกที่ ออกจากวัตถุโดยขนานกับแกนมุกสำคัญเป็นไงครับจะหักเหโดยผ่านจุดโฟกัสนะครับเส้นที่สองลากผ่าน จุดกึ่งกลางเลนส์รังสีหักเหจะเป็นไงครับไม่เปลี่ยนแนวนะครับ ฉันเห็นว่ารังสีหักเหเขาจะตัดกันนะครับแบบนี้ เขาจะถ่างออกจากกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ตัดกันนะครับฉะนั้นทำไงขั้นต่อไปก็คือ ต่อแนวรังสีหักเหออกไปอีกด้านหนึ่งนะครับโดยใช้เส้นประ จะเห็นว่าแนวรังสีหักเห แนวรังสีหักเหทั้งสองเส้นจะไปตัดกันที่จุดจุดหนึ่งนะครับ จุดนี้ก็คือภาพของวัตถุครับ เพราะฉะนั้นจากภาพนะครับเราจะเห็นว่า รังสีหักเหไม่ได้ตัดกันจริงแต่เกิดจากต่อแนวของรังสีหักเหให้ตัดกันเพราะฉะนั้นภาพนี้เป็นภาพเสมือนครับ มีลักษณะเป็นภาพหัวตั้งมีขนาดใหญ่กว่าวัตถุนะครับแล้วก็เกิดหน้าเลนส์ครับ
เรามาดูคำถามข้อที่สามกันนะครับ คราวนี้ครูจะวางวัตถุไว้หน้าเลนส์เว้าให้มีระยะวัตถุดังภาพครับ เหมือนเดิมครับภาพที่เกิดขึ้นจะมีลักษณะอย่างไรแล้วก็เกิดที่ตำแหน่งใดครับ ข้อนี้นะครับเราวางวัตถุไว้หน้าเลนส์เว้านะครับไม่ใช่เลนส์นูน แต่วิธีการหาคำตอบก็ยังคงเหมือนเดิมใช่ไหมครับก็คือเราต้องเขียนแผนภาพรังสีของแสงครับ โดยเราจะเขียนรังสีของแสงเส้นแรกคือเส้นที่ออกจากวัตถุนะครับตกกระทบกับเลนส์เว้าโดยขนานกับแกนมุกสำคัญครับ รังสีหักเหจะหักเหออกใช่ไหมครับแต่ว่าแนวของรังสีหักเหจะต้องผ่านจุดโฟกัสหน้าเลนส์นะครับ หลังจากนั้นเราจะวาดอีกเส้นหนึ่งนะครับที่ออกจากวัตถุพุ่งไปที่จุดกึ่งกลางเลนส์ครับ แสงจะไม่เกิดการหักเหนะครับโดยจะทะลุผ่านไปเป็นเส้นตรงเหมือนเดิม จะเห็นว่ารังสีของแสงรังสีหักเหนะครับไม่ไม่ได้ตัดกัน เราสามารถต่อแนวของรังสีหักเหออกมาทางด้านหน้าเลนส์ได้นะครับมันก็จะตัดกันที่จุดจุดหนึ่งจุดนี้ก็คือตำแหน่งที่เกิดภาพครับ จากภาพนะครับเราจะเห็นว่า รังสีหักเหไม่ได้ตัดกันจริงแต่เกิดจากการต่อแนวของรังสีหักเหให้ตัดกันนะครับเพราะฉะนั้นภาพที่เกิดขึ้นจะเป็นภาพจริงหรือภาพเสมือนครับ ก็จะเป็นภาพเสมือนนะครับ มีลักษณะเป็นภาพ หัวตั้ง มีขนาดเล็กกว่าวัตถุนะครับ แล้วก็เกิดอยู่ทางด้านหน้าเลนส์ครับ ดังนั้นภาพนี้เป็นภาพเสมือนจึงไม่สามารถปรากฏบนฉากได้ครับ มาดูคำถามท้าให้คิดอีกข้อนึงนะครับถึงตอนนี้นักเรียนน่าจะคุ้นเคยแล้วนะครับน่าจะทำได้ไม่ยากแล้ว ข้อนี้เหมือนเดิมนะครับเราวางวัตถุไว้หน้าเลนส์เว้าแต่ครูเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุนะครับให้ขยับเข้ามาใกล้เลนส์เว้ามากขึ้น เหมือนเดิมครับภาพที่เกิดขึ้นจะมีลักษณะอย่างไรแล้วก็เกิดที่ตำแหน่งใดครับ มาถึงตอนนี้แล้วนักเรียนต้องคุ้นเคยกับการเขียนแผนภาพรังสีของแสงแล้วนะครับ ข้อนี้ก็เหมือนกันครับ การหาคำตอบ เพื่อบอกว่าภาพที่เกิดขึ้นจะมีลักษณะอย่างไร แล้วก็เกิดที่ตำแหน่งใดเนี่ยเราก็ต้องเขียนแผนภาพรังสีของแสง เส้นแรกที่เราจะเขียนคือเส้นอะไรนะครับ เส้นที่ออกจากวัตถุนะครับ โดยขนานกับแกนมุขสำคัญไปตกกระทบกับเลนส์เว้า แสงจะเกิดการหักเหโดยจะกระจายออกนะครับ เมื่อกระจายออก แต่ว่าแนวของรังสีหักเหก็จะต้อง ผ่านจุดโฟกัสหน้าเลนส์ครับ อีกเส้นหนึ่งที่เราจะวาดนะครับ ก็คือออกจากวัตถุพุ่งไปที่จุดกึ่งกลางเลนส์ครับ แสงจะไม่เกิดการหักเหนะครับ โดยจะคงแนวการเคลื่อนที่เดิมไว้ รังสีหักเหทั้งสองเส้นตัดกันไหมครับ ไม่ตัดกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องต่อแนวของรังสีหักเหออกมาทางด้านหน้าเลนส์นะครับ จะเห็นว่า ทั้งสองแนวจะไปตัดกันที่จุดจุดหนึ่งจุดนั้นก็คือ อ่าใช่ครับ ก็คือจุดที่เกิดภาพนะครับ ฉันช่วยกันสรุปหน่อยครับ ภาพที่เกิดขึ้นเป็นภาพจริงหรือภาพเสมือนครับ ภาพเสมือนนะครับ เพราะว่าเกิดจากการต่อแนวรังสีหักเหออกมาทางด้านหน้าเลนส์นะครับ ภาพที่เกิดขึ้นเป็นภาพที่มีลักษณะเป็นภาพหัวตั้ง ขนาดเล็กกว่าวัตถุ เกิดที่หน้าเลนส์นะครับ และเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากเป็นภาพเสมือน จึงไม่สามารถปรากฏบนฉากได้ครับ นักเรียนสามารถใช้แผนภาพรังสีของแสง เพื่อหาตำแหน่งแล้วก็ลักษณะของภาพที่เกิดจากเลนส์ได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับ เรามาดู simulation นี้กันครับ simulation นี้จะเป็นการจำลองการเกิดภาพนะครับ เมื่อวางวัตถุไว้ตำแหน่งต่างๆ หน้าเลนส์ ซึ่งเราสามารถเลือกศึกษาได้ว่าจะศึกษาเลนส์นูนหรือเลนส์เว้าก็ได้นะครับ เรามาดูที่เลนส์นูนก่อนครับ จะเห็นว่า รังสีของแสงออกจาก วัตถุในที่นี้ก็คือดินสอใช่ไหมครับ ทุกทิศทุกทางเลย เราจะเห็นว่ารังสีของแสงเนี่ยมีหลายเส้นมากนะครับ แต่ว่าทุกเส้น เมื่อหักเหผ่านเลนส์แล้ว เขาก็จะไปตัดกันที่จุดจุดหนึ่งใช่ไหมครับ จุดนั้นก็คือจุดที่เกิดภาพครับ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเราบอกว่าถ้าเราต้องการเขียนรังสีของแสง เราไม่จำเป็นต้องเขียนทุกเส้นหลายเส้นเหมือนใน simulation ใช่ไหมครับ เราสามารถเขียนเพียงแค่สองเส้นได้ นะครับ ซึ่งเราก็สามารถหาตำแหน่งแล้วก็ลักษณะของภาพที่เกิดขึ้นเมื่อหาแค่เมื่อเขียนแผนภาพรังสีของแสงเพียงแค่สองเส้นได้นะครับ จะเห็นว่าถ้าเราเลื่อนวัตถุออก ห่างจากเลนส์ภาพก็จะมีขนาด เล็กลงนะครับ เป็นภาพจริงหัวกลับ เมื่อเลื่อนเข้าใกล้มากขึ้นก็เป็นภาพจริงหัวกลับขนาดใหญ่กว่าวัตถุนะครับ
และถ้าเราเลื่อนเข้าใกล้เกินกว่าความยาวโฟกัสนะครับ ก็จะเห็นว่า ภาพที่เกิดขึ้นจะกลายเป็นภาพภาพจริงหรือภาพเสมือนครับ ภาพเสมือนนะครับ เพราะว่าเกิดจากการต่อแนวของรังสีหักเหออกไปทางด้านหน้าเลนส์นะครับ เมื่อตัดกันตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของภาพเสมือนครับ ภาพเสมือนนะถ้าวัตถุวางที่ตำแหน่งนี้นะครับ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่มีขนาดใหญ่กว่าวัตถุ มีลักษณะเป็นภาพหัวตั้งครับ เรามาดูที่เลนส์เว้าบ้างครับ ทำนองเดียวกันนะครับ เราสามารถเลื่อนตำแหน่งของวัตถุได้ จะเห็นว่า ไม่ว่าจะวางวัตถุไว้ที่ตำแหน่งใดก็ตามนะครับ ภาพ ที่เกิดจากเลนส์นูนเลนส์เว้านะครับ ก็จะเป็นภาพ ภาพเสมือนนะครับ ภาพเสมือนขนาดเล็กกว่าวัตถุเสมอเลยนะครับ ไม่ว่าจะเลื่อน วัตถุไว้ที่ตำแหน่งใดก็ตาม อย่างตอนนี้เรากำลังเขียนแผนภาพรังสีของแสงเพียงแค่สองเส้นใช่ไหมครับ ถ้าเราเขียนทั้งหมดก็เป็นทำนองเดียวกันนะครับ แนวของรังสีหักเหจะไปตัดกันที่จุดจุดหนึ่ง จุดนั้นก็คือจุดที่เกิดภาพครับ
คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าเราสามารถประยุกต์ใช้เลนส์เพื่อให้เป็นประโยชน์กับมนุษย์ได้อย่างไรบ้างครับ แว่นขยายทำมาจากเลนส์นูน เป็นอุปกรณ์ที่ต้องการขยายภาพให้มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าวัตถุจริง การใช้แว่นขยายต้องวางวัตถุไว้ใกล้กว่าความยาวโฟกัส เพื่อทำให้เกิดภาพเสมือนหัวตั้งขนาดใหญ่กว่าวัตถุ โดยการมองภาพต้องมองเข้าไปในเลนส์นะครับ กล้องจุลทรรศน์เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้มองเห็นวัตถุขนาดเล็กมาก ประกอบด้วยเลนส์นูนสองชิ้น ชิ้นแรกเป็นเลนส์ใกล้วัตถุ ทำหน้าที่ทำให้เกิดภาพจริงหัวกลับขนาดใหญ่กว่าวัตถุ และมีเลนส์ที่สองเป็นเลนส์ใกล้ตา จะทำหน้าที่ขยายภาพที่เกิดจากเลนส์ใกล้วัตถุ ให้เป็นภาพเสมือนหัวกลับขนาดขยาย ดวงตาของมนุษย์เป็นอวัยวะที่ซับซ้อน มีส่วนประกอบที่สำคัญหลายอย่างที่ทำงานสัมพันธ์กัน โดยคนเราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวได้ เนื่องจากแสงจากวัตถุมีการเคลื่อนที่และหักเหผ่านกระจกตาที่มีลักษณะโค้งใสไม่มีสี จากนั้นจะมีการหักเหเพิ่มเติมอีกครั้งที่เลนส์ตา เพื่อเป็นการปรับโฟกัสให้แสงรวมกันที่เรตินาพอดี โดยที่เรตินาจะมีเซลล์ประสาททำหน้าที่รับแสงสีต่างๆ จากนั้นเรตินาจะส่งสัญญาณผ่านเซลล์ประสาทตาให้สมองตีความเป็นภาพที่เรามองเห็นครับ สำหรับดวงตาที่เป็นปกตินะครับ แสงหักเหจะไปรวมกันที่เรตินาพอดี แต่ถ้าแสงหักเหไม่รวมกันที่ตำแหน่งของเรตินาก็จะเกิดเป็นความบกพร่องทางสายตาครับ เช่น อาการสายตาสั้นหรือสายตายาว
คนที่มีความผิดปกติทางสายตาประเภทสายตาสั้นนะครับ คนพวกนี้จะมองเห็นวัตถุที่อยู่ใกล้ได้ชัดเจนนะครับ เนื่องจากแสงจากวัตถุที่อยู่ใกล้เนี่ยจะหักเหรวมกันบนเรตินาพอดีครับ แต่ว่าจะไม่สามารถมองเห็นวัตถุที่อยู่ไกลๆได้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าแสงจากวัตถุที่อยู่ไกลเนี่ยจะหักเหรวมกันก่อนถึงเรตินาครับ ฉะนั้นการแก้ไขก็คือแก้ไขโดยการใช้เลนส์เว้านะครับ วางไว้ที่หน้าเลนส์ตาเพื่อกระจายแสงครับ จะทำให้แสงรวมกันที่เรตินาพอดีครับ สำหรับคนสายตายาวนะครับ คนสายตายาวจะมองเห็นวัตถุที่อยู่ไกลได้ชัดเจน เพราะว่าแสงจากวัตถุที่อยู่ไกลเนี่ยจะหักเหรวมกันบนที่ตำแหน่งของเรตินาพอดี แต่ถ้าจะมองเห็นวัตถุที่ใกล้ คนสายตายาวจะมองเห็นไม่ชัดนะครับ เพราะว่าแสงจากวัตถุที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยจะหักเหรวมกันด้านหลังเรตินาครับ ดังนั้นการแก้ไขก็คือใช้เลนส์นูนรวมแสงครับ เลนส์นูนจะรวมแสงแล้วบีบแสงให้รวมกันตกตรงที่ตำแหน่งของเรตินาพอดี เรามาดูหลักการทำงานของกล้องถ่ายรูปกันครับ กล้องถ่ายรูปจะประกอบไปด้วยกลไกแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆมากมายนะครับ โดยชิ้นส่วนเหล่านี้จะต้องทำงานสัมพันธ์กันในการที่จะควบคุมปริมาณแสงให้ไปยังหน่วยรับภาพครับ อุปกรณ์ที่สำคัญก็คือเลนส์ เลนส์ในกล้องถ่ายรูปจะเป็นกลุ่มของเลนส์นะครับ ที่ให้แสงผ่าน ทำหน้าที่ย่อหรือขยายภาพ และก็ทำให้ภาพที่หน่วยรับภาพมีความคมชัดครับ เลนส์ของกล้องจึงมีหน้าที่คล้ายๆกับเลนส์ตาแล้วก็กระจกตาครับ อุปกรณ์สำคัญอีกชิ้นหนึ่งก็คือหน่วยรับภาพ หน่วยรับภาพจะมีเซ็นเซอร์รับแสงนะครับ เพื่อนำไปประมวลผลเป็นภาพอีกครั้งหนึ่ง หน่วยรับภาพจึงมีหน้าที่คล้ายกับเรตินาของดวงตาคนเราครับ เรามาสรุปบทเรียนร่วมกันก่อนนะครับ วันนี้เราได้รู้จักเลนส์นูนแล้วก็เลนส์เว้านะครับ เราทราบแล้วว่าเลนส์นูนมีสมบัติรวมแสง ส่วนเลนส์เว้ามีสมบัติกระจายแสงครับ ภาพที่เกิดจากเลนส์นูนแล้วก็เลนส์เว้ามีลักษณะแตกต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของวัตถุหน้าเลนส์ โดยภาพที่เกิดจากเลนส์นูนมีทั้งภาพหัวตั้ง ภาพหัวกลับ ขนาดเล็กกว่าเท่ากับและก็ขนาดใหญ่กว่าวัตถุ ปรากฏบนฉากได้ และก็ไม่สามารถปรากฏบนฉากได้นะครับ เพราะเป็นทั้งภาพจริงและก็ภาพเสมือนครับ ส่วนภาพที่เกิดจากเลนส์เว้าจะเป็นภาพหัวตั้ง ขนาดเล็กกว่าวัตถุ เป็นภาพเสมือนไม่สามารถปรากฏบนฉากได้ครับ
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน เรื่องของเลนส์แล้วก็เรื่องของการหักเหของแสงเนี่ยเป็นเรื่องที่สนุกใกล้ตัวและก็เป็นประโยชน์มากเลยใช่ไหมครับ นอกจากนี้นะครับ นอกจากเลนส์นูนแล้วก็เลนส์เว้าเนี่ยยังมีเลนส์ประเภทอื่นอีก นักเรียนสามารถไปสืบค้นเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ